เสร็จแล้วนะคะ รสชาติด้วยรสชาติแล้วก็เติมนะคะผักลงไปนะคะ เติมใบแมงลักแล้วก็นะคะต้นหอมลงไปนะคะ แล้วก็ทำการปิดแก๊สนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ เตรียมรับประทานนะคะ วันนี้นะคะคุณยายก็จะมาทำนะคะ
แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่นะคะ เครื่องปรุง
ก็จะมีนะคะ เนื้อไก่นะคะ ไก่สับนะคะยายซื้อไก่บ้านมา1ตัวแล้วก็สับนะคะ แล้วก็นะคะ ผักที่จะใส่นะคะในหม้อก็จะมีผักใบแมงลักหรือใบผักอีตูหรือต้นหอมเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแกงหน่อไม้ดองก็ต้องมีหน่อไม้ดองนะคะ ล้างสะอาดนะคะ
เครื่องแกงของเราก็จะมี
ปลาร้านะคะปลาร้านะคะ ปลาร้าแล้วก็นะคะตะไคร้นะคะ เกลือนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็พริกแห้งและพริกสดนะคะ แล้วแต่นะคะชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ถ้าชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แล้วแต่นะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ หน่อไม้ดองนะคะเขาจะมีรสเผ็ดในตัวอยู่แล้วนะคะ บางคนที่ทานไม่เผ็ดมากก็อย่าใส่มากนะคะ เครื่องเทศก็จะมีหอมแดงนะคะ ตะไคร้นะคะ ก็พริกแห้งพริกสดแล้วก็เกลือนะคะ 1ช้อนชานะคะสำหรับตำเครื่องแกงนะคะ แล้วก็นะคะ เนื้อไก่นะคะสับนะคะ ไก่บ้านนะคะยายซื้อไก่บ้านมาทำนะคะ เนื้อไก่บ้าน1ตัวนะคะยายก็สับ เป็นชิ้นนะคะ พอดีคำแล้วนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ แกงหน่อไม้ดองก็ต้องมีหน่อไม้ดองนะคะ อันนี้หน่อไม้ดองทำเองเลยนะคะ ก็กะประมาณว่าจะแกงเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะคะ แต่ต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ ล้างหน่อไม้ดองก่อนนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ แกงหน่อไม้ดองนะคะ ใส่ไก่ก็นะคะ คือนะคะใบแมงลักหรือผักอีตู ภาษาอีสานเรียกว่าผักอีตูนะคะ ส่วนภาคกลางเรียกว่าใบแมงลักนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ใส่เยอะก็หอมนะคะ แล้วก็ต้นหอมหั่นท่อนนะคะ เราจะมาลงมือตำเครื่องแกงกันเลยค่ะ เราก็นะคะตำเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงนะคะ ใส่เกลือลงไปเลยนะคะเกลือนะคะ ไคร้นะคะ ก็พริกนะคะ หอมนะคะ ตำเลยโขลกใส่กันเลยนะคะ โขลกเครื่องให้เข้ากันเลยนะคะเครื่องแกงให้เข้ากันเลยนะคะ ร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะทำการ แกงนะคะ จะทำการแกงแล้วนะคะตั้งหม้อนะคะ แก๊สนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะคะ จะเผ็ดนะเนี่ยนะคะยายจะไม่ใส่หมดนะคะมันจะเผ็ดนะคะ จากนั้นนะคะใส่นะคะเนื้อไก่ลงไปเลยนะคะ รวนไก่ก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ รวนไก่ให้สุกนะคะ ใส่หน่อไม้ดองนะคะ ลงไปเลยนะคะ ใส่หมด ใส่หมดเลยนะคะ เติมน้ำนะคะ ตั้งหม้อนะคะ จนเดือดนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะ ค่อยเติมผักทีหลังนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำแกงเดือดแล้วชิมรสชาติด้วยรสชาติแล้วก็เติมนะคะ ผักลงไปนะคะ เติมใบแมงลักแล้วก็นะคะ ต้นหอมลงไปนะคะ แล้วก็ทำการปิดแก๊สนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ เตรียมรับประทานนะคะ ตักใส่ถ้วยนะคะ สุกแล้วนะคะ ตักใส่ถ้วยเตรียมรับประทานเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ